มาต่อส่วนที่ 2 กันเลยนะคะ ส่วนที่2เนี่ยจะเป็นรายได้สำหรับเงินออมนะคะ เงินลงทุนแล้วก็แบ่งบางส่วนมาเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ส่วนนี้หนิงจะปลูกพวกไม้ไผ่นะคะทำสวนไผ่ไผ่ที่หนิงปลูกก็จะเป็นไผ่ซางหม่นนะคะ ซึ่งไผ่ซางหม่นเองเนี่ยมันเป็นไผ่ที่ใช้ประโยชน์จากลำนะคะ ไผ่ที่ใช้ประโยชน์จากลำเนี่ย ลำที่เราจะจำหน่ายได้นำมาใช้ประโยชน์ทำพวกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าแปรรูปเนี่ยก็คือจะต้องมีอายุ 4 ปีขึ้นไปนะคะ เพื่อป้องกันพวกมอดพวกแมลงในการเจาะนะคะ แต่ว่าช่วงก่อนที่จะ 4 ปีเนี่ย เราก็สามารถที่จะมีรายได้ได้ตั้งแต่ 2 ปีที่ 2 นะคะ รายได้มาจากไหนจากการส่วนแรกคือขายหน่อนะคะ เราสามารถที่จะแบ่งหน่อบางส่วนออกมาจำหน่ายได้นะคะ มาจำหน่ายมากินได้นะคะ แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยรายได้จากการแปรรูป โดยที่ตัวหนิงเองเนี่ยนะคะหนิงก็นำยอดไผ่เนี่ยมาแปรรูปทำเป็นชาใบไผ่นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือจากการขยายกิ่งพันธุ์นะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถทำรายได้ตั้งแต่ปีที่ 2 ขึ้นไปนะคะ ในส่วนของลำเนี่ยปีที่ 4 ที่เราขายเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะแปรรูปเอง มันก็จะสามารถที่จะสร้างมูลค่าของผลผลิตของเราได้อีกนะคะ แล้วไผ่เนี่ยนะคะปลูกครั้งเดียว เก็บเกี่ยวได้ยาวนาน 20-30 ปีเลยค่ะ ซึ่งส่วนนี้เราก็สามารถที่จะมาบริหารจัดการรายได้เป็นกองกองของเราได้อีกนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนที่ 3 กันค่ะว่าหนิงปลูกอะไรบ้างนะคะ